บ่าวแม็กปาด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 
อืม <laughs>
ไก่บอ
บ่
ตัวจริงหน่อยบอ เชิญครับเชิญเชิญขึ้นประลำเวที
ขึ้นบนเวที
เออขึ้นบนเวที
อืม
ว่าหันนี่คิวหน่อยเด้คิวใหญ่แล้วบาดนี้
ฮะ ใส่เบิง เออเป็นพิษนะบอนี่บางบางบายเนี่ยมัน
กราบสุขสบายดีจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ อยู่ห้อง พี่น้อง ห้องมันมันเป็นห้องแบบตู้คอนเทนเนอร์นี่นะพี่น้อง
เออมาดื้ออะ
เป็นห้องเช่าสามสี่ห้องนี่แหละ เป็นห้อง พยาบาลฟินแลนด์เพิ่นซื้อมาเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นให้แขกอยู่นะพี่น้อง ตอนนี้แขกก็มาอยู่เนาะนี่คือแขก กินข้าวกับมะม่วงพี่น้อง
เอ้า หักหน้าอะไร ฉันไม่ได้คิดแบบนั้น
กินข้าวเหนียวกับแจ่วผงแล้วก็มะม่วงพี่น้องแซ่บเซย นี่
ที่ฉันบอกแบบเนี้ย บางนาก็จะได้รู้ด้วย ไม่ได้จงใจจะมาว่า
แซ่บบ่เฮ้ย บ่แม่นบ่มีแนวกินอันนี้ก็เบิดแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องทางหลังเฮือน ดอกไม้อันนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งทางนอกพี่น้อง อันนี้คือทางนอก เฮือนพยาบาลอันนี้เป็นเป็นเฮือนเพิ่นเองเลยเนาะ อันนี้เป็นเป็นแบบ ห้องเช่าแบบตู้คอนเทนเนอร์นี่นะพี่น้อง แบบมันมีครบเบิดนะในห้องเดียวนี่ ผมมีแต่บ่อนเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ห้องน้ำ ก็บ่ได้รู้บ่ได้เพราะว่ามันเป็น มันอยู่ในตู้นะพี่น้องมันอยู่ในตู้แบบสี่เหลี่ยมนะ ผู้ที่ว่าสะพรติด ถึกติดต่องานมาเนาะผู้ที่ว่าอันผู้จัดการของพยาบาลฟินแลนด์เนาะพี่น้องเพิ่นติดต่องานมาหาสะพร ไลฟ์สดสินค้าหรือว่าเฮ็ด เกี่ยวกับสินค้าแหละพี่น้อง นี่ก็มางานมื้อนี้ พี่น้อง <laughs> สวัสดี
เอาเป็นอันอย่างอื่นนำบ่เป็น น้ำนี่นะ
อ๋อขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ว่าสิมาขอถ่ายรูปน้ำแน่
ได้ได้
ได้ค่ะ
นั่งกับเจือนนะเฮ้ย
เอ่อถ่ายคลิปบ่จัน
อ๋อ
ไม่เอาถ่ายน้ำแน่ ไม่เอา อุ้ยเปียกอุ้ย เสือคือเปียก
อ๋อน้ำน้ำบอก อ๋อน้ำมันเหีย
หิวน้ำมาน้ำย่อยคือ
น้ำหิวน้ำมา
อ๋อครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ หนึ่ง อันบ้าแม่ขอถ่ายน้ำแน่เด้อจ้ะ
<laughs> ได้ได้
ติดอัน
อันถ่ายงานแล้วกลับเลยบ่จ้ะนี่หรือหรือมื้ออื่น
ยังบ่ฮู้ สองมื้อพอดีถ่ายงาน
เดี๋ยวเด้อ ไม่เอาถ่ายให้แน่อ๋อสองมื้อ
โอ้โหเห็นขาจ้ะ
บ่เอาขากันเลยเอาเครื่องเดียวกันเลยจ้ะ
จ้ะ
ไม่รูปเดียวบ่
เอาอันเอาน้ำหยังบ่เป็นพวกน้ำ
อันเดียวเซลฟี่อีกไงจ้ะ
อ่าค่ะเอากะเอาเป็นอันตุกหนึงก็ได้เอาเป็นกวด จอกหนึงค่ะนะว่ากินน้ำกันก็ได้
หนึ่งสองสาม จ้ะคือบอกไปยางเลาะ
เอาซ้ำมะนาวเอาหยังก็ได้
คือบอกไปยางเลาะเบิ่งเนี่ย
เดี๋ยวจะออกไปเพราะว่าเศร้าเมื่อยก่อน
ไปกินข้าว
อืมจ้ะ
อืม
เพราะว่ายังอันเดินทางมากอ่ะ เหนื่อย
เมื่อย อันนี้ติดตามตลอดเด้อนี่ติดตามตั้งแต่สาวพรสิว่าอันมีแต่สิลงสวรรค์แสดงว่าบ่บ่อยู่ไกลจากสวรรค์ในเขตแม่นบ่จ้ะ
โดย
บ่
จะไม่ได้ไกล
อืม
สี่สิบหลัก สี่สิบกิโล
โอ้ยสี่สิบโลก็ซ้ำจากนี่ไปมุกจากนี่ไปมุกประมาณสี่สิบโลขี่
แม่นจ้ะแม่น แม่นแม่นสำคัญ
ขี่รถก็ สามสิบนาทีอะนะเพราะว่าปกติถ้าไปซื้อของไปหยังก็ไปตะมุกพุ่นนะ
แม่นแม่น
ชั่วโมงบางที่กับชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ชั่วโมงหนึ่งเนาะ
เอาหัดขับสากสมองนึง
อืม
สวรรค์กับชั่วโมงหนึ่ง อยู่ไสอันนี้ค่ะอยู่
นี่แหละจ้านี่
อยู่อยู่บ้านนี้เลยบ่
บ่อยู่บ้านหินเหล็กไฟบ้านนี้แต่ว่าบ้านอยู่ตรงนี้แหละจ้ะก็เลยอันแพร่ผ้าวาสาวพรจะมา
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยอยากมาถ่ายรูปนำแต่ว่าก็เฮ็ด YouTube เฮ็ดหยังคือกันนี่ล่ะ
อือหือ
อืมจ้ะ
แต่ว่าอันของเฮานี่ก็เป็นช่องน้อยๆนะจ้ะบ่แม่นช่องใหญ่
อืม
อืมจ้าก็ดีแล้ว
เพราะเด็กเพราะว่าอันเป็นเป็นเป็นพี่เลี้ยงของน้องนาริตาฝากนะเด้อช่องเจอ้วนพาเพลินจ้ะ
อ๋อจ้า
เด้อเด้อ
จ้า
ฝากติดตามนำเนี่ยอันนี้เบิ่งตลอดเด้อนี่กับป้าแจ๋วป้าแจ๋วน้องนาริตาที่เป็นเป็นป้าของอัน
อืม
ปะตอยบ่
ป้าแจ๋ว
ปะแตว
อืม
ป้าแจ๋วเป็นป้าเป็นเอื้อยของอันแพรวพราวนะจ้ะเพิ่นก็เบิ่งประจำเด้
อืมจ้า
อ๋อ
เอ้อ้วนมีน้ำขวดเลยแตกบ่
ยามมื้อคืน เอ่อสาวพรลงคลิปแล้วเด้เจอ้วนนะซั่นอันนะจ้ะ
อ้าวจ้า
เบิ่งประจำ จ้าขัดสั่นพักผ่อนซะเด้อเขามาทักทายซื่อๆดอกขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า จ้า
ครับ
มันไม่แตกบ่
คือบ่มีขวดไหนแตกมันเป็น
มันย่อยหอยนี่
บ่
มันอาจสิมีกลัวได้คนหนึ่งแตกติ
แต่ว่าขวดนี่
มีแต่คนหาเบิ่งเด้บางหันพากันไลฟ์สดอยากเห็นสาวพรว่าซั่น
อันนี้ก็บ่ฮู้ว่า บัดแรกก็บ่บ่ฮู้ว่างานเกี่ยวกับอิหยัง
เพิ่นเพิ่นจะเปิดตัวสินค้าของเพิ่นจ้ะเดี๋ยวเพิ่นจะมาเพราะว่าแพ้วน้องแพ้วเพิ่นแต่งหน้าอยู่กำลังเฮ็ดผมอยู่เดี๋ยวนี้ก็จะมาแต่งต่อ
อ๋อ อ๋อ บ่
มีมีกับอัน
จะมาแต่งตอนอยู่พี่
สาว
สาวใด
สาวพิมพ์พิมพ์อีกผู้หนึงพิมพ์หน้าคำให้ที่ที่คิ้ว
อ๋อพิมพ์ริพายบ่พี่โอ้
อ๋อ
ไม่ไม่
พิมพ์
พิมพ์อันผม
พิมพ์หน้าคำให้
พิมพ์นาคำให้บ่
อันพิมพ์อัน
ที่คิ้วใหญ่ๆนั่นแม่จ้ะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็มาบ่
แม่นอาจจะคู่กัน
อ๋อ
อ๋อ
พิมพ์พี่สาวพิมพ์กับสาวพร
อ๋อ
อ๋อพิมพ์นาคำไฮ
ไล่อยู่ไส
นี่ไงนี่ไงน้องนาริตะ
ไล่อยู่ไส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่าจะไล่อยู่บ้านเพิ่นนี่แหละจ้ะเพิ่นว่าไล่อยู่ข้างบน อันนี้ลูกเพิ่นลูกลูกไอ้แพ้วพ้าว
อ๋อ ลูก
แม่นค่ะ
โอ
น้องนาริตาสวัสดีค่ะ
้ น่าฮักแท้
โอ้ยโอ้ยเบิ่งเด้อสวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นาริตะ
ตะแพงแท้
ระวังตกนะคะพี่โตระวังน้องตกเด้อ นี่แหละจ้ะเลี้ยง
อ่ะค่อยลงจะหน่อยยกลง
เลี้ยงลูกซอยเพิ่น
จ้า
มาไปเลยจ้าบ่รบกวนแล้ว
ป้าเป็นตาแพงเนาะลูกเพิ่นว่า
จ้า
ฮักก็ได้ผู้เดียวนั่นบ่
ผู้เดียวอีกผู้หนึงเพิ่นกำลังท้องอยู่สี่เดือนตอนนี้
อ๋อ
เพิ่นท้องสี่เดือน
อ๋อ
อ่ะ
แต่ว่าคือบ่อยากออกมาย่างเลาะออกมาชมร้านเพิ่นแหน่
ก็ก็ย่างอยู่ย่างออกมาอันเล็กน้อย
ช่วงเพราะว่าช่วงตอนมาฮอดน่ะมันแดดเนาะ
แม่นมันแดด อันนี้เพิ่นสิเบิ่ง
เป็นจั่งใดทางนี้ คือทางพุ่นบ่
คือกันหั้นแหละเพราะว่ามันมันอัน
คือกัน
มันก็ใกล้ๆกันเนาะมันบ่แม่นในเมืองอยู่บ้านเรามันบ่แม่นในเมือง
แม่นเพราะว่าแนมไปไสกะคือเว้ากับไอ้แม็กอยู่แนมไปไสก็เห็นแต่อันเถียงนาหั้นน่ะอยู่ไกล
เถียงนาทุ่งนาคือกันนั่นล่ะติ
แม่นเพราะว่ามันก็ธรรมชาติดี
จ้าอันยามนั้นก็ข้าวเขียวคือกันนั่นแหล้วหมู่นี้เขาเจ้าก็ดำไร่ดำนาคือกัน
อืม อันนี้หาเพิ่นปลูกหยังเกาะ
ปอเทืองจ้าปอเทืองดอกเหลืองๆนั่น
อ๋อ ปอเทือง
อืมบัดเพิ่นไล่เพิ่นไล่ใส่อยู่เทิงพู้นบ่
จ้าเพิ่นว่าเพิ่นจะไล่เทิงๆเพราะว่าอยู่นี่มันมันมันลมมันหนาว
อ๋อ
อืม
สิไล่เทิงๆพู้นว่าซั่นนี่เพิ่นแต่งอยู่ห้องนอกนี่
อ๋อสาวพิมพ์พิมพ์นาคำไฮก็มาบ่
จ้าพิมพ์นาคำไฮนี่นี่พิมพ์นาคำไฮอยู่ห้องนี้จ้านี่
อ๋อพิมพ์นะให้ สิได้เห็นตัวจริง
อ๋อ อยู่ใน
สิได้เห็น
เพิ่นเนาะ
ห้องนี่บ่
ตัวจริงบ่ทันได้เห็นแม่นบ่
บ่ได้ไปเบิ่ง
ก็ยังบ่ทันได้เห็นกัน
เพิ่นพักผ่อนอยู่จ้าเพิ่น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 เมื่อย
เพิ่นพักผ่อน
มากับไผ
คือกัน
ให้เพิ่นพักผ่อน
มากับไผ
เพิ่นมากับทีมงานสามสี่คนจ้า
อ๋อ
เพิ่นน่าสิมากับผู้จัดการเพิ่นแน่เนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
อ๋ออยู่ห้องนี้บ่
ต้องมีผู้จัดการ
จ้าอยู่ข้างๆกันนี่ล่ะ
เพราะว่าอยู่ไทยนี่
อ๋อ
อยู่ไทยนี่เพิ่นจะมีผู้จัดการ
แม่นต้องมีผู้จัดการ
แม่น
อันนี้สาวพรไปไสมาไสก็มีสองคนนี่บ่
มีสองคนเฮาเฮาบ่ได้เอาผู้จัดการ
ทีมงาน
เพราะว่า
มานำเพิ่น
จ้า
เพราะว่าเอาผู้จัดการน่ะมันยาก
ซื่อๆบ่ได้ไปเวียกบ่ได้เข้าเวียกนำ
อยู่ลาวน่ะมันยาก
อืม
อืมบ่คืออยู่ไทยเด้
อืม
อยู่ไทยเนี่ยเวลาเอาผู้จัดการน่ะถ้าผู้จัดการคนที่ไว้ใจที่สุดก็
อืม
ดีนะคืออยู่ลาวนี่แม่นคืออยู่ลาวนี่เอาไปผู้จัดการเขาก่อนจ้ะบัดยังให้เฮาบัดหักงานเองบัดตัวเองบัดเป็นผู้จัดการเฮาอะนะเลยอยากให้เฮาหักงานเองบัดเฮาหักผู้สาว
อืมสาวพิมพ์นาคำไฮ พิมพ์ลิพาย <laughs> พิมพ์นาคำไฮก็มาพี่น้องอยู่ข้างห้องข้างๆ
อืม
บ่าวแม็กปาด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 
อืม
อ๋อตัวจริงคือหน่อยคือ
ไก่บ่
บ่
หล่อแท้
ตัวจริงหน่อยบ่
ก็
ทักทาย เอฟ ซีพยาบาลพี่เลียนแน่
โดย สบายดี
สบายดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกินข้าวกินได้หรอบ่นี่
กินแล้วกินแล้ว
อืมอันนั้นมาส่งตัวจริงจะกับเพื่อนหน่อยนึงเนาะเห็นแต่ในโทรทัศน์เออเห็นเห็นแต่ในโทรศัพท์
เห็นในโทรศัพท์เป็นจังได
เคยมาบ่อันนี้โสธรเคยมาบ่
บ่เคยไปแต่สกลนคร
อืม
ยังบ่ได้เคยมาเทื่อ
แต่ว่าตัวจริงพี่แม็กหล่อกว่าหล่อกว่าในโทรศัพท์นะ ยี่หลีอยู่ในกล่องก็ยังอ้วนแต่บ่อ้วนเนาะเมื่อเช้าเจ๊ต้อยไปรับให้แม่ต้อยไปรับ ป้าเจียว
จะมาขอถ่ายรูป
มาถ่ายรูปป่ะ มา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 ถ่ายรูปกับซุปเปอร์สตาร์เมืองเล่าวผมได้นี่มามามาแม่
เอาสาวพันธุ์ให้สาวพันธุ์เน่าเนาะ
สาวพรเอามาป้าเจียวกัน
ถ่ายรูปก็ มาจอดตั้งแต่ต้นเดือนมาได้เลย
ว่าอยู่รถป้าเจียวอยู่นี่เอาไปใส่ดอกโคตรดอก
สวัสดีค่ะ เอาแล้วพูดหน่อยนึง
เอฟซีเป็นเอฟเราเป็น เอฟ ซี สาวพรรอติดตามไล่สุดว่าจะเป็นยังไงพี่น้องมือเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
สวดสิได้คิวแล้วมาได้พี่น้องสวดสิได้คิวแล้วมาได้เราสวดสิบ้าง
อ๋อข่อยคือสิไปอยู่ไกลเราแถวนั้นข่อยคือ
เออ
อุ้ย
เอ
หนึ่งสองสาม
อ อันนี้ช่อง YouTube ใช่ไหมฮะ
ครับ
สวัสดีนะฮะติดตามอยู่เด้อช่อง YouTube เด้อสบายดีพี่น้องทั้งสองพอเล่าเด้อ หูจักสาว
เอาตัวจริงแล้วกันผู้ดีก็เนาะอัน
ผู้ดีสวย
สวยป้าแม่กับผู้ดีผู้ดี
แน่
เขาเบิ่งประจำเด้อคลิปเพิ่นน่ะนะเขาหัว
แม่
อืม
ควันประจำ
เดี๋ยวมือนี้เดี๋ยวมือแรกจะลองเพลงน้ำ
โอ้ยที่ห้องยังอยู่
จากเพลง สักหนึ่งผลงานเพลง เพลงเอาหูจากพิมพ์น้ำให้บ่เคยเบิ่งบ่
เคยเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่เบิ่งคลิปอะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ battle กับแม่เอ่อกับพิมพ์นาคำไฮ
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิได้เห็นตัวจริงที่พิมพ์นาคำให้ตัวนี้เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นว่าเพิ่นว่าเออ
บ่
เดี๋ยวบ่เคย
พิมพ์ก็สิอยากเห็นพรพรก็อยากเห็นพิมพ์โอ้ยพิมพ์พรเจอกันแน่นอนคืนนี้ระเบิดระเบ้อ ช่วยข่อยได้คิดมากพี่น้องติดตอนแต่ก่อนปีใหม่เนาะเดี๋ยวเราก็ถ่ายงานเดี๋ยวเรากับบอสบายเดี๋ยวเราหัวเศร้าเราก็มาเลยเราก็ขามมาเลย
จะบ่สบายกะใส่น้ำเกลือ
บ่เป็นอะไรอ่ะ
แม่น อ่าเป็นไข้
เป็นใคร
แบบกะหากะหายบ่บ่โดนนี่แหละ
อืม
ก็เลยแบบ ก็รับงานหลายอัน บ่นี่ก็ว่า
รับงานหลายเอาเงินเก็บไปใช้ได้บ่นี่
กะก็มีงาน <laughs> กะก็มีอันนี้กะมีงานอยู่เขาให้ไลฟ์สดอยู่แต่ว่า ซัพพอร์ตไว้หั้นนะ
อืม
ว่ารับรับอยู่แต่ว่าบอกเขาว่าเป็นมื้อวันศุกร์เลยหั้นนะ
อืมเห็นแพ้วๆไปนี่เห็นกันไปหรือเปล่า
ว่า
บ่ทันได้เห็นกันแค่ว่า
บ้านเห็นกันบ่กับแพ้วเผา เดี๋ยวแพรวพราวก็จะมาหาเดี๋ยวเขาแต่งหน้าแต่งตัวเดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนโฉมนะครับเดี๋ยวจะดูกันว่าเปลี่ยนโฉมสาวพรให้เป็นสวยสไตล์แบบหมอลำซิ่งทางเมืองยโสจะเป็นอย่างไร ของเพื่อนนั่นเพื่อนนั่น ดีจ้า
สาวพิมพ์อยู่ห้องนี้สาวพิมพ์หน้าคำให้อยู่ห้องนี้
ไผ่น่ะ
โอ้น้องพิม
เอาเอาเอาจ้าพี่พี่พิมพ์อยู่ไหนอ่ะ หลับเหรอ หลับบ่ ตื่นแล้วบ่
อืม
วันที่จ้า
ตัวแล้ว
มาผีแน่มาผีแน่ คือจอยเก่าๆบัดนี้
แล้วมากับไผ
เราเรามาครับ
ซอยอีหลี
อ๋อ
ผู้หน่อยลงเก่าๆเนาะ
นี่
อย่างยางแห้งเด้ออย่างยางแห้งปูดมันจิรูปด้วยนั่นมันบ้านแห้งนั่น เชิญครับเชิญเชิญขึ้นประลำเวที
ขึ้นบนเวที
เออขึ้นบนเวที
ว่าหันเดี๋ยวเขาให้ได้ไป
อืม
บ่หันคิวหน่อย
คิวหน่อยเด้อ
ฮะ
เด้คิวใหญ่แล้วบาดนี้
ใส่เบิง เออเป็นพิมพ์นะบ่นี่บางบางบายเนี่ยมันเป็นพิมพ์บ้านนาคิว
ไปลบไปลบออกไปลบออกแล้ว
ระหว่างพิมพ์กับพรหูจักเคยเคยเบิงกันอยู่บอต่างคนต่างเคยเบิ่งกันอยู่บอ
แมน
เฮา
อืม
ต่างคน
ก็เบิ่งอยู่
ต่างเคยกันแบบว่าเบิ่งกันอยู่อืม
เบิ่ง แม่นเฮาเฮาก็เบิ่งอัน เอ่ยพิมพ์เพิ่นอยู่เบิ่งตอนที่เพิ่นแสดง
อ่า
เอ็ม วี เพลงเอ่ยจินตลาเอาก็เบิ่งทุกทุกคลิปเลย
อื ม อืม มูนี่ตื่นเต้นบอสิเดมาร่วมงานแล้วกัน จับมาได้นี่
ก็ตื่นตื่นเต้นคือเก่า
ไม่มีใครทำได้นะไม่มีใครทำได้นะตำนานพิมพ์กับพรมาเจอกันนะครับผมมือแรงเดี๋ยวประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับ รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนอะไรอะไรยังไง มือขึ้นเนี่ยเขามีงานกันตัวเจ้ามาสามือขึ้นเขามีหมอลำอยู่นี่ มันคือยังนี่
บ่ได้เบิ่งซ้
อืม บ่ได้เบิ่งซ้ำ
ก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
<laughs>
เขามาซ่าแล้วก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
เอาถ่ายถ่ายถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปเนี่ยถ่ายรูปไปเนี่ยมา เอากล้องเข้ากันเลยเออ อืม โอเค เดี๋ยว
ำโอเค
พักผ่อนตามอัธยาศัยเดี๋ยวจะเรียกไปแต่งหน้าด้วย
โอเคจ้า
จ้า
ยังแต่งอีกเหรอ
แต่งอยู่
แต่งอีกใช่ปะ
ใช่
โอเค
อันนี้สวยแล้วเหรอ
สวยแล
โอ้ยสวย้แล้ว
ว
สวยในแบบของพิมพ์แล้วใช่ไหมแต่ว่าจะปรับเปลี่ยนให้นิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่ว่าความเป็นคิ้วยังให้คิ้วอยู่เหมือนเดิม
อืม ใช่ อ๋อได้ค่ะได้ อ๋อโอเคค่ะ
แต่ว่าจะปรับโฉมด้วยแบบมีเรามีของดีวันนี้จะจะมาปรับโฉมให้
โอเคจ้ายินดีจ้ะ
เออ โอเคนะพักผ่อนนะครับ
จ้าโอเคจ้า
ครับครับผมครับ
ไปพักผ่อน
ย่างดีๆได้หรอ ก็เห็นบอลไม่ห้องสีห้องกันเลยมันเหนื่อยมาก เกิดไปมากอีกขาไม่อีกขาของไม่ไหวเนาะ
ไปพี่น้องเฮาก็ เฮาก็พักผ่อน let's go พักผ่อนคือเก่าพี่น้องเฮาก็ ฮะ